สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องบอกว่ามาเป็นคลิปสำหรับถามตอบละกันนะครับผม พอดีเนื่องจากว่าหายหายหน้าหายตากันไปนานแล้วคลิปเมื่อวานลงไปก็มีเสียงตอบกลับมาที่ค่อนข้างที่แบบอ่านแล้ว ค่อนข้างไอ้เหี้ยแบบน้ำตาจะไหลเลยฮะ เพราะว่า ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ที่หายกันไปโดยไม่บอกกันนะฮะ เพราะว่า ก็มีน้องๆหลายคนนะครับถามมาว่า พี่หายไปไหนครับ คิดถึงพี่หายไปไหน ทำไมพี่กว่าจะเล่นแต่ละคลิปนานมาก จริงๆแล้วนะครับ อยากเล่นทุกวันเลยนะฮะ ถ้าเกิดมีเวลาก็จะหาเวลามาเล่นนะครับ แล้วก็ แล้วก็ที่หายไปสองเดือนกว่าเนี่ย เพราะว่าประสบอุบัติเหตุทางนิ้วครับ พอดีว่าไปเล่นกีฬาครับ แล้วผิดเหลี่ยมเข้าไป นิ้วกระดูกนิ้วชี้ครับ ด้านนิ้วชี้ขวานะฮะ แตกครับผม ก็เลยต้องไปเข้าเฝือกเข้าอะไร ดามนิ้วดามเหล็กกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ทางคุณหมอเนี่ย ให้งด ให้งดใช้นิ้วหรือว่าพักนิ้วไปประมาณสองเดือน พอบอกพักสองเดือนนี่แม่งสมองคิดกันเลยใช่ไหมฮะว่านิ้วแม่งใช้งานไม่ได้ต้องว่าวไม่ได้แน่นอน ถูกต้องฮะ ไอ้เหี้ยว่าวไม่ได้ เกมเล่นไม่ได้ไม่เท่าไหร่นะ ว่าวไม่ได้ครับ ยัดโด น้ำตาจะไหลฮะ ก็ สนุกสนุกไปนะครับ เฮ้ยแต่ว่าไม่ได้จริงๆนะ <laughs> โอเคก็คือถือว่าพักพักหนอนนะ ไม่ให้หนอนออกศึกนะครับ ก็นิ้วชี้มันก็เลยแบบไม่ได้งอไง เพราะเราดามเหล็กอยู่ในนิ้วไงแบบเอาเหล็กแทงเข้าไปในกระดูกเลยนะ เห็นแล้วแบบสยอง เดี๋ยวจะมีภาพมาให้ดูด้วย ก็ พอนิ้วมันไม่ได้งอใช่ไหมฮะ มันก็กลายเป็นว่า เอ็นเรามันก็ตึง พอพูดถึงเอ็นนี่สมองนี่คิดกันไปถึงกระเจียวเลยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เอ็นกระเจียวครับ ทุย เอ็นนิ้วครับ เอ็นที่นิ้วฮะ เอ็นมันตึงใช่ไหมครับ พอเอ็นมันตึงเราก็งอนิ้วไม่ได้ไง มันก็รั้งนิ้วเราไง พอมาเล่นปุ๊บแม่งกลายเป็นว่าเหมือนกับเราแม่งต้องฝึกใหม่หมดเลยเว้ย อันนี้คือเรื่องจริงครับ แล้วคิดสภาพเดี๋ยวต้องฝึกใหม่ฮะ ปกติแม่งก็เล่นกากอยู่แล้วนะครับ มาฝึกใหม่นี่ยิ่งกากเข้าไปใหญ่ฮะ ก็เป็นว่าถ้าเกิดช่วงนี้เห็นผมกากๆก็เอาเป็นว่ารู้กันนะครับว่าผมกดเมาส์ไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะ ฉะนั้นก็ความโหดก็คงจะหาไม่ได้ ในตัวละครชื่อเทสแล้วนะฮะ ก็เอาเป็นว่าคง ถ้ามันเล่นไม่เหมือนเดิมจริงๆผมก็คงเป็นตัวที่สร้างเสียงหัวเราะไปแล้วกัน เนาะ สร้างความสนุกสนานอะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่เปล่าวะ ก็ ก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ก็อย่าไปเศร้ามันเลยฮะ คนอื่นแขนขาดแม่งยัง ยังไม่ใช่ปัญหา ผมแค่เอ็นนิ้วชี้ตึงมันก็คง มันก็คงไม่ใช่อุปสรรคอะไรอยู่แล้วเนอะ โอเคฮะ พอหมดจากเรื่องนิ้วมาก็กลายเป็นในส่วนของคุณพ่อของแฟนผมครับ ท่านเสียไปช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ผมก็เลยต้องไปช่วยทางบ้านแฟนเขาจัดการเรื่องอะไรให้มันเรียบร้อย ไปช่วยยกนงยกน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็น่าจะตอบคำถามน้องๆหรือว่าเพื่อนๆทุกคนได้ในระดับหนึ่งแล้วกัน เรียกว่าแถก็ได้นะครับ ผมเชื่อนะว่าการทำคลิปเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคหลายๆอย่าง ผมก็พยายามทำมัน พยายามสร้างสิ่งหัวเราะให้มันได้นะครับผม ก็สำหรับปีนี้ก็คง ก็คงจะไม่ได้ตามเป้า เพราะจริงๆแล้วผมเนี่ยก็กะตั้งเป้าให้มันได้สัก ห้าหมื่น ห้าหมื่น ซับสไครบ์ อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่ามาใกล้มันที่สุดแล้ว ก็เหลือเวลาไม่ถึงเดือนก็ไม่น่าจะทันอะไร ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นการขอบคุณแล้วก็ชี้แจงว่าทำไมเราถึงหายไปแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณสำหรับน้องๆทุกคนเลยนะ ที่ถามไถ่กันมาทั้ง ทั้งทุกช่องทางนะครับ ทั้งเฟซ ทั้งแฟนเพจ ทั้งโอ้เยอะเลยฮะ ก็เอาเป็นว่าในช่วงนี้เล่นไก่ๆกากๆก็ ก็พาผมไปเล่นด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับผม